สวัสดีนะคะ มาเบิ่งน้องโมแฮเล่นน้ำเลยค่ะเด้อ เล่นแบบมีความสุขแฮงค่ะ บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นแบบฝนริน ฝนปรอยๆ เนาะค่ะเนาะ ชอบค่ะ กินกอไผ่แล้วก็ลงไปเล่นน้ำเนาะค่ะ กินจนว่าบ่ยังใบเนาะค่ะ ม่วนคักค่ะ น้ำม่วนแฮงค่ะ มีความสุขหลายเนาะค่ะเนาะ ฝากแม่ๆ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กับน้องโมแฮด้วยนะคะ ติดตามน้องโมแฮของเฮาด้วยค่ะเด้อ ช่องยูทูบช่องน้อยๆ ขอฝากเนื้อฝากตัวกับแม่ๆ ทุกท่านนะคะ เบิ่งค่ะ เต้นนะคะ คันได้เล่นน้ำน้องนี่เล่นเมิดมื้อก็ได้เนาะค่ะ เพิ่นมักแฮงค่ะ เล่นน้ำแบบรุนแรงนะคะ น้องโมแฮ เล่นน้ำแบบรุนแรงแฮงนะคะ เล่นเป็นตาย้าน เบิ่งนะคะ ค่ะ ความสุขของน้องโมแฮเนาะค่ะ เบิ่งค่ะ โกงก้นโกงกอยนะคะ หัวสัก มาเบิ่งความน่าฮักได้เด้อค่ะเด้อ แม่ๆ ทุกท่านมาเบิ่งความน่าฮักของน้องโมแฮของเฮาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ มีความสุขเหลือหลายเนาะค่ะ บรรยากาศเนาะค่ะ ครึ้มๆ มืดๆ เนาะค่ะ ฝนก็รินปรอยๆ นะคะเนาะ ยังบ่ฮู้ว่าสิได้เข้าไปหาเงินกันบ่เนาะค่ะ วิถีชีวิตหมู่เฮาเนาะค่ะ ฝนปรอยๆ ก็พากันกางเต็นท์ นอนอยู่ใต้ท้องรถเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ วิถีชีวิตหมู่ช้างเนาะค่ะ ฝนตกเนาะค่ะ ก็อยู่ใต้รถแบบนี้นะคะ ผู้หนึ่งเนาะค่ะ พ่อควานโมแฮเนาะค่ะ มีความสุขแฮงนะคะ เบิ่งค่ะ นี่นะคะ ชีวิตหมู่ช้างเนาะค่ะ ฝนก็ปรอยๆ เนาะค่ะ บ่ตกบ่แฮงเนาะค่ะเนาะ เบิ่งโมแฮเนาะค่ะเนาะ โมแฮเพิ่นก็บ่สนใจหยังเด้อค่ะ เล่นน้ำอย่างเดียว แม่ควรก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ไลฟ์หน้าเฮาก็มาพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ